ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ วันนี้ซึ่งเป็นวันแรกของสัปดาห์วันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับก็อธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรเรา ในตลอดสัปดาห์ที่จะถึงนี้เพื่อพวกเราจะได้พบกับความสำเร็จ ในการงาน ในการดำเนินชีวิต และความสุขในครอบครัวโดยเฉพาะความปลอดภัยในชีวิตของพวกเราประจำวันนะครับ พบศิษยาภิบาล ในวัน นี้จากพระธรรมทิตัสนะครับบทที่2ข้อ1ข้อ11ถึงข้อที่15ต่อเนื่องกันจากเมื่อวานจริงๆพระคัมภีร์เขียนหรือเปาโลเขียนนั้นเป็นการเขียนที่ต่อเนื่องกันและเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวพันกันตลอดไม่มีข้อไม่มีบท แต่นักพระคัมภีร์ได้มาใส่ที่หลัง วันนี้ผมแบ่งออกไปเพราะเพื่อพวกเราจะได้เข้าใจมากขึ้นและ ในแต่ละวันจะไม่มากเกินไปสำหรับพวกเรา ที่จะรับหนุนใจให้พวกเราอ่านก่อนด้วยตัวเองแล้วเราเข้าใจอย่างไร ก่อนที่จะอ่าน ของผมซึ่งเป็นแนวทางความคิด นะเพิ่มเติมแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องยึดเป็นหลักนะหัวข้อวันนี้ผมตั้งชื่อว่าพระคุณของพระเจ้า อยู่ในข้อที่11บอกว่าเพราะว่าพระคุณ ของพระเจ้านะครับได้ปรากฏ เพื่อช่วยทุกคนให้รอด ใครอะไรคือพระคุณของพระเจ้า ปรากฏนี้หมายถึงอะไรก็คือพระเยซูคริสต์นั้นได้ทรงมาบังเกิดในโลกนี้ นั่นเอง การที่พระเยซูคือเป็นพระคุณ ของพระเจ้าที่ประทานให้กับพวกเราพระคุณหมายถึงการให้เปล่าๆโดยไม่คิดมูลค่า นะ คือพระเยซูนั่นเอง พระเยซูได้ทรงปรากฏซึ่งเป็นพระคุณของพระเจ้าพระองค์ได้ทรงกระทำอะไร ให้กับมนุษย์บ้างในที่นี้ผมเอง เห็นอย่างน้อย6ประการด้วยกัน ประการที่1ครับพระองค์ทรงช่วย ทุกคนให้รอด นะอยู่ในข้อที่11เพื่อช่วยทุกคนให้รอด คำว่ารอดนี้หมายถึงอะไรก็คงแน่นอนมนุษย์ทำบาป ต้องพินาศ นะครับ ตกในบึงไฟนรก ชั่วนิจนิรันดรพระเจ้าทรง มาบังเกิด และพระองค์ทรงช่วยมนุษย์ให้รอดพ้น นะครับจาก การพิพากษาชั่วนิจนิรันดร์ ให้รอดพ้นจาก สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ทั้งหมดเหล่านี้ นะครับ ทั้งหมดพระองค์ทรง นะตายเพื่อทุกคนและสังเกตดู ช่วยทุกคนนะ เพราะฉะนั้นนะครับ แต่การที่ พระเจ้าทรงตายและให้ประทานความรอดให้กับทุกคน แต่พระองค์ไม่บังคับมนุษย์ทุกคนที่จะให้เชื่อ เพราะมนุษย์จะต้องตอบสนอง โดยความเชื่อนะครับ ประการที่สองครับ ทรงสอนเราให้ละทิ้งความบาป อยู่ในข้อที่12เพื่อสอนเราให้ละทิ้งความ อธรรม และโลกียตัณหา เราสังเกตดูนะครับเมื่อเราเอง รับความรอดแล้วนั่นไม่ได้เป็นการสิ้นสุดชีวิตของการ แบบ เท่านั้นแต่พระเจ้ายังทรงทำการของพระองค์ต่อ โดยที่พระองค์ได้ทรง นะครับสอนเรา เราต้องทิ้งเมื่อเรามาเชื่อรับความรอดแล้ว ทิ้งชีวิต ของโลกหรือชีวิตเก่าของพวกเราที่เราได้เคย ทำไมครับประพฤติปฏิบัติ นะพระคัมภีร์ใช้คำว่า ละทิ้งหมายถึงเราต้องหยุดเราต้องเลิก นะถ้าเราเองบอกว่าเรารับความรอดเชื่อในพระเจ้าแล้ว แต่เรายังประพฤติตัวปฏิบัติตัว เหมือนอย่างชีวิตเดิมของพวกเรา ผมใช้คำว่ายังทำเป็นปกตินิสัย ไม่คิด หรือไม่มีใจปรารถนาที่จะหยุดที่จะละที่จะเลิกแล้ว นั่นเป็นข้อคิดที่สงสัยเหมือนกันว่าเราเป็นคริสเตียน ที่เชื่อและกลับใจบังเกิดใหม่จริงๆแล้วหรือยัง ครับ อันนั้นเป็นข้อคิด เป็นพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อเราประการที่สอง ประการที่สามครับพระคุณของพระเจ้าทรง ให้เราดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าอยู่ในข้อที่12และดำเนินชีวิตในยุคนี้อย่างมีสติสัมปชัญญะ สัตย์ซื่อสุจริต ตามคลองธรรม พระคัมภีร์นี้ครับบอกกับพวกเราเป็นภาพ คล้ายๆกับเปรียบเทียบ นะก่อนหน้านี้สอนให้เราละทิ้งความบาปและไม่เพียงเท่านั้นพระองค์ยังทรง ทำไมครับ ทรง ช่วยเราให้เราดำเนินชีวิตใหม่ ในยุคนี้ ในทางใหม่ในทางของพระเจ้าด้วย คือมีสติสัมปชัญญะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ สัตย์ซื่อสุจริตและดำเนินชีวิต ตามธรรม อันนั้นเป็นสิ่งที่ พวกเราคริสเตียนทุกคน พึงควรที่จะมีและ ในชีวิตของเราพึงควรที่จะกระทำปฏิบัติ ถ้าเราเองประกาศตัวเอง ว่าเราเป็นคริสเตียน นะครับ ประการที่4ครับ ในข้อที่ 13 บอกว่าทรงประทานจะทรงประทานนะครับความสุขแก่เราอยู่ในข้อที่ 13 คอยความสุขซึ่ง จะได้รับ ตามความหวัง ได้แก่การปรากฏของพระสิริ ของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่คือพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา เราสังเกตดูในข้อที่ 11 พระองค์ทรง เสด็จมาหรือปรากฏนั้นเป็นการมาครั้งที่หนึ่งเพื่อช่วยเราให้รอด แต่ในข้อที่ 13 นั้นพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา นะครับจะมาปรากฏ แต่เป็นการปรากฏครั้งที่สอง นะครับเต็มไปด้วยสง่าราศี ของพระเจ้า มาเพื่อที่จะรับเราและประทาน ทำไมครับ ความสุข นิรันดรให้กับพวกเราหรือพระองค์จะเสด็จมารับเรา ที่จะไปอยู่กับพระองค์บน สวรรค์นั่นเอง อันนั้นเป็นพระคุณของพระเจ้า นะครับในที่นี้ที่เราเห็นนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับอนาคต พระคัมภีร์ใช้คำว่า ความหวัง เรากำลังรอคอยณเวลาปัจจุบันนี้ ด้วยความหวัง ว่าวันหนึ่ง พระเจ้าจะเสด็จมา และการเสด็จมาของพระองค์นี้ครั้งนี้นั้นพระองค์เสด็จมา ในฐานะที่เป็นจอมกษัตริย์ เต็มไปด้วยสง่าราศี และเพื่อที่จะรับเรา ที่จะไปอยู่กับพระองค์ นะครับบนสวรรค์นั่นคือความสุข ตลอดชั่วนิจนิรันดร เป็นกำลังใจและหนุนใจพวกเราทุกคน นะให้ข้อคิดเพิ่มเติมกับพวกเราการที่พระเจ้าจะรับเรา ไปเราต้องพร้อม พร้อมอย่างไรเราก็ต้องมีชีวิตความประพฤติที่พร้อม นะครับ <coughs> เหมือนพูดในข้อที่ 12 เราต้องทิ้งความชั่ว ดำเนินชีวิตในทางธรรม และประการที่สองเราต้องอดทนเวลาเราเองเผชิญกับความทุกข์ลำบาก เพราะความเชื่อของพวกเรา เราต้องอดทน ยืนหยัดมั่นคงรักษาความเชื่อที่จะไม่ทิ้งความเชื่อของพวกเราจนกระทั่งวันที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จมา ประการที่5ครับพระคุณของพระเจ้ามีต่อเรา ให้เราเปล่าๆคือทรงไถ่เรา หรือไถ่บาปเราอยู่ในข้อที่ 14 ผู้ทรงโปรดประทานพระองค์เองให้เราเพื่อไถ่เราให้พ้นจากการอธรรมทุกอย่าง เราสังเกตดูคำว่าไถ่หรือไถ่บาปหมายถึงการจ่ายค่าปรับโทษบาป นะ เมื่อเราทำบาปเราได้รับผล เมื่อเราเหมือนกับเราทำงานเราจะได้รับค่าจ้าง ผลของบาปคือความตาย แต่ว่าเรามนุษย์ไม่สามารถที่จะจ่าย นะครับ พระเจ้าได้ทรง จ่ายแทนเราโดย ทรงโปรดประทานพระองค์เองคือพระเยซูคริสต์ เพื่อ ทำไมครับจ่ายค่าปรับโทษบาป แทนพวกเราเพราะฉะนั้นบาปของเรานั้นได้ รับการจ่ายแล้วหรือไถ่แล้ว นั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่ แต่มนุษย์เป็นจำนวนมากยังไม่รู้ และมนุษย์ยังไม่ได้สามารถที่จะรับ การไถ่บาปนั้น จนกระทั่งมนุษย์นั้นได้ยินได้ข่าวประเสริฐนี้ ได้ รับเชื่อ นะครับ ตอบสนอง เพราะฉะนั้นหนุนใจพวกเราทุกคน เราได้รับการไถ่พระเจ้า จ่ายค่าปรับโทษบาปแทนเราแล้วนั่นเป็นพระคุณของพระเจ้าจริงๆเราควรจะสำนึก และดำเนินชีวิต เพื่อพระองค์ในชีวิตที่เราอยู่ในโลกนี้ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของตัวเรา พระเจ้าซื้อเราไว้ด้วยราคาอันสูงเหตุฉะนั้นเราจงดำเนินชีวิต อยู่เพื่อพระองค์ นะครับประการที่6ครับสุดท้ายทรงชำระเราให้บริสุทธิ์ในข้อที่14ในข้อที่14และ ทรงชำระเราให้บริสุทธิ์นะครับในที่นี้เนี่ย มีความหมายหมายถึงการชำระ sanctify เราทุกๆวันชีวิตคริสเตียนเรา ถูกชำระ ทุกๆวันในการดำเนินชีวิตในโลกนี้ พระเจ้าได้ทรงเปลี่ยนแปลงเรา นะครับและพระองค์อาศัย พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของเรา ร่วมกันกับพระวจนะพระคำของพระเจ้า และชีวิต วินัยฝ่ายวิญญาณจิตของพวกเรา ที่เราเองอ่านพระคัมภีร์และขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่จะทำไมครับ ชำระล้างความผิดความประพฤติหรือเปลี่ยนเราให้เรามีชีวิตที่เหมือนอย่างพระเยซูมากยิ่งขึ้นทุกวันนะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่เป็นพระคุณของพระเจ้าที่ เปาโลได้พูดทั้งหมดที่พระองค์กระทำเพื่อเรา ซึ่งเป็นคนบาปมนุษย์ซึ่งเราไม่คู่ควรที่จะรับ เปาโลได้พูดต่อที่ดีมากเลยเพื่อเราจะได้เป็นหมู่ชนพิเศษเฉพาะของพระองค์ นะครับที่ขนขวายกระทำการดีนั่นคือ เป็นสภาพ ภาพของคริสตชนคริสเตียน ประชากรของพระเจ้า นะครับผู้ที่เชื่อ ในพระองค์เราเป็นคนที่พระเจ้าแยกออกมาเฉพาะที่เป็นของพระองค์และ เป็นประชากรที่ตั้งใจดำเนินชีวิต นะครับ หรือมีธรรมชาติใหม่ ในการกระทำความดี ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพร พระวจนะของพระองค์และพระคำของพระองค์ เพราะพระวจนะพระองค์เป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต